คือ คือทำในพิธีที่อธิษฐานรวย ไม่ได้ ครูต้องให้แบบต้องครบ มีคนเล่นแบบ คืออย่างน้อยก็เจ็ดคนขึ้นไปอ่ะ อืม ระวังท้องเสียนะเพลงพิณน่ะ เอาอะไรให้ลูกกินเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์หรอก แต่มันเดี๋ยวหายนานเกินไป กับพอหายนานๆกลับมาไลฟ์อีกทีระบบก็ไม่ค่อยส่ง แล้วดีนะเขาก็อยู่วัดได้เนาะ เออ อยู่วัดได้เนาะเพลงพิณ จึ้งอยู่นะ แม่พัดอุ้มไม่วาง ลูกหลาน ลูกหลาน ลูกหลานในถ้ำ คุณแหวนก็พิมพ์มาใหม่นะคะ พระอาจารย์ก็เล่นด้วย ยังไม่รู้จักอาจารย์คนใหม่ พี่สาวชื่อต้อมเข้ามาหาเรา เพราะเขาต้องการอะไรจากเราใช่ไหม อืม มี โอ้ มีเรื่องแอบแฝงอยู่ มีค่ะ ชัดเจนเนาะ มีอะไรแอบแฝงอยู่ น้องไปแล้วค่ะ ไม่ถูกกันเหรอคะ สองแดง ผิดใจกันเหรอ มีเรื่องแอบแฝงไหม มีนะ แฝงอยู่ในใจแล้วก็ระวัง เขาโกหกแล้วกัน เวลาเขาพูดอะไรกับคุณน่ะ ให้อนุมานได้เลยว่า มันไม่ใช่ความจริง มันคือผลประโยชน์ มันคือผลประโยชน์นะคะ ช่องช่องทางบ้านเขียวก็ได้ค่ะ บ้านเขียวได้ ในนี้มันพิมพ์แชทมันพิมพ์ได้ไหมเนี่ย ไม่หมอพิมพ์ไม่ได้อะ เข้าไปที่หน้าช่องอะค่ะ เอ่อเข้าไปที่หน้าช่องแล้วก็ มันจะมีช่องทางการติดต่อให้เนาะ จดตอนนี้ก็ได้นะ at sign at sign นะคะ ตัว S S Singapore dot แล้วก็ foretell foretell F O R E T E L L ทันไหม น้องไปแล้ว นี่ถ้าครบหนึ่งชั่วโมงก็จะไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าหิว ใครจะไปใครจะมาแต่ขวัญยังอยู่เสมอ น้องสวยน่ารักขอบคุณค่ะ ว่างก็อยู่ มันเป็นช่วงๆนะ เออ ช่วงก่อนหน้าที่แบบจะหยุดไลฟ์ มันก็ฟีดอยู่ มันน่าจะเป็นที่ระบบแหละ เออเออฟีดต้นเดือนน่ะ มันน่าจะเป็นที่ระบบแหละ เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ กิฟ เอ ไอ ขายได้ด้วยตั้งหนึ่งชิ้น มันเป็นช่วงที่คนใช้เงินใช่ไหม แล้วก็ หัวขมำเลย <laughs> นี่ก็ The Tower นะ ได้หัวขมำเลยนะแบบ ไปโดนช่องไหนตกกันเนี่ย ยี่สิบห้าถึงวันที่ห้า ไอเราก็ขยันไลฟ์ด้วยสิเนาะ โอ้โห ถามว่าอาทิตย์หน้ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอ๋อโอเค การกลับมา การกลับมา นี่ค่ะแต่ก่อนมาช่วงนี้บาง บริษัท ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเงินเดือนออกแล้ว ออกไวกันขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อก่อนพี่ทำงานบริษัทคนจีน คนอื่นใช้เงินหมดแล้ว แต่เงินเดือนตัวเองยังไม่ออก ออกทุกวันที่ห้า เพราะว่า policy ของ ของทางประเทศจีนเขาชอบเงินเดือนอะจะออกวันแบบที่สี่ที่ห้าช่วงต้นเดือน โน่ซิโน่ซิโน่ซิโน่ ซิโน่ไหน ใช่ แล้วโบนัสก็ คนอื่นเขาได้โบนัสปลายปีใช่ไหม อันนี้ได้โบนัสเลยนะคะ ตรุษจีน หลังตรุษจีน บางบางตรุษจีนก็มกราไง บางตรุษจีนก็กุมภาไง ก็แบบได้หลังกุมภาแต่คนอื่นเขาใช้กันหมดแล้ว เออ เอาตรงไหนจะถามถามได้นะ มันน่าจะใกล้ครบชั่วโมงแล้วจะไปแล้วเนี่ย กุมารกิน กิน เค เอฟ ซี อิ่มแล้ว คนจะไปกิน คุณน้อยสามีคิดยังไงกับเรา คุณน้อยส่งใจส้มให้แม่หมอก่อนนะคะ ส่งใจส้มมาก่อนนะ เฮ้ยว่ายังไง เมื่อกี้ฉันจะโทรไปคุยเรื่องรับสมัครพนักงานนี่แหละ โอ้ย ตกใจรถไฟ ชนกัน อืม ว่าไง อืมดูไพ่เธอนี่ เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ เนี่ย ถามมาถามมา โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ ถามมายังมันไม่ขึ้นอ่ะ ส่องเป็นตู้ปลาเลย อยากให้อาหารปลาหรือเปล่า น่าจะกลับมาส่องแบบเต็มรูปแบบแล้วล่ะ หลังจากที่ ห่างหายไปนะ คิดไม่ตก คิดกังวล ร้อนอกร้อนใจ เออ ร้อนอกร้อนใจ คิดอะไรอีกแล้ว ใช่ พี่พอจะถามไหม ใครดึงมา เพราะว่าปกติ ปกติไม่ค่อยได้มาเจอกันในไลฟ์นะ ปกติจะส่วนตัวกันตลอด คิดไม่ตก กังวล ร้อน มันร้อนเงินอะแก มันร้อนเงิน จะผ่านเรื่องเงินไปได้ไหม ผ่านไปได้นะ แต่แกต้อง ต้อง ต้องใจเย็นๆ ไปทำบุญมายัง หึ แม่มันติดสีดำนี่ ไปทำบุญมายัง ฉันว่าแล้ววะ ไปทำบุญไปทำบุญ เขารออยู่ พี่เพิ่งทำวัดสวดมนต์ ที่ในวัดเสร็จพอดี อ้าว เข้าวัดเหรอคะ ไปปฏิบัติธรรมเหรอ อ้าว ไปปฏิบัติธรรมเหรอ อนุโมทนาบุญค่ะ วันนี้มีแต่คนเข้าเนาะ เมื่อกี้ก็น้องปุ้ย ว่าไงจ๊ะสาว อ๋อมาสวดมนต์ในวัดเฉยๆ อนุโมทนาบุญค่ะ แกไปทำรีบไปทำให้เขาซะเพราะว่าเขารออยู่นะ จริงๆแกควรไปทำวันพรุ่งนี้นะ แกเกิดวันอะไรวันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์ที่หกนะตก ตก ตกเลขหกด้วย เลขหกก็วันศุกร์ก็คือเลขหกแล้วก็ตกหกทับหกไปทำพรุ่งนี้ซะ ไปทำพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ มาสวดมนต์ในวัด ดีจังเลยอ่ะ วันอะไรอ่ะทำไมเขามีสวดมนต์ในวัดด้วย ไปไปไป สดคืนเดียวน่ะเหรออะ สดวันเดียวหรือเปล่า ใครอยากถามไหมพี่ภวัตอยากถามอะไรหรือเปล่า เออสดคืนเดียวหรือเปล่า ฉันจะโทรไปคุยกับแกเรื่องรับสมัครพนักงาน ก็เลยขึ้นมาไลฟ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยโทรไปใหม่ ยังง่วงนอน ได้ อืมอืมเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ ทำใจนอนได้ยังไงเนี่ย เป็นบุคคลที่ ก็น่าตกใจอยู่นะ ถ้าเกิดว่านอนอยู่แล้ว มีวิญญาณมาจ้องหน้าทุกทุกวันที่หน้าต่างเนี่ย พี่นอนได้ยังไงอะพี่ภวัต ได้รับค่ะ กรวดน้ำ กรวดน้ำให้เขาด้วย แล้วเขาจะได้รับ ต้องกรวด เหมือนต้องกรวดให้ตัวเอง เอ่อ หมายถึงว่าอธิษฐานบุญให้ตัวเอง แล้วก็กรวดน้ำให้เขา อ่ะ ไพ่ดีนะ ไพ่ดี ไพ่ดี แต่ตอนกลางวันแบบ ไม่รู้ตอนกลางวันนี่จะสื่ออะไรนะ ตอนกลางวันนี่คือตกใจมาก แต่ตอนนี้คือถ้าถามว่าเขาได้รับไหมได้นะ ได้ได้ได้ แมวเสีย อืม ไม่ได้ค่ะ คุณปุ๊กกี้ ไม่ได้ ทำไมอ่ะ พลังงานที่บ้านไม่ดีเลยนะ คุณปุ๊กกี้ ร้อนอกร้อนใจมีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องอะ ใครมีคำถามอีกไหมเอ่ย ถามเพิ่มได้ไหม อ่า ได้คนละหนึ่งคำถามค่ะ คุณปุ๊กกี้ รอไลฟ์หน้านะ หรือไม่ก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาใหม่อยากถามถามได้นะ TikTok ส่งใจส้มให้แม่หมอหน่อยนะ อืม ยิ่งไลฟ์ยิ่งง่วง ขอบคุณค่ะคุณ ตุ๊ตู่ ส่งคำถามมาหรือยัง ชื่ออะไร พิมพ์ พิมพ์มาใหม่นะคะ ชื่อเล่นตามด้วยคำถามเข้ามาในบรรทัดเดียวกันเนาะ คนอื่นไลฟ์แบบว่าครูมาแม่ไลฟ์พี่น้องไลฟ์บอก ครูมาแล้วตาแข็ง แล้วเป็นคนเดียวที่แบบว่า ตาลอยง่วงนอน แฟนคิดจริงจังกับเราแค่ไหน อืม ถึงขั้นสร้างครอบครัว สร้างครอบครัว อืม แต่เหมือนกับมันมีความสัมพันธ์เก่าเดิม อาจจะเป็นมี แฟนเก่าไหม ความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆที่ยัง ยังตัดกันไม่ขาด ตอนนี้มันก็เลยดูงงๆนิดนึง ยัง ยังดูเลื่อนลอย ความรู้สึกมันเลยดูเลื่อนลอย แต่ถามว่าลึกๆในใจของเขาอ่ะ มันถึงขั้นอยู่ด้วยกัน อย่างจริงจัง แบบสร้างครอบครัว แต่ตอนนี้สถานการณ์มันดูเลื่อนลอยมาก นะ ขอบคุณค่ะ ตาลอยเหมือนง่วงนอนตลอดเวลา อยู่คนเดียว คนอื่นตาแข็ง ใช่ไหมขวัญ ยืนยันหน่อย จะแซวให้ไปอาบน้ำนอนอยู่ พี่อะนอนดึกนะเว้ยพี่ไม่ใช่นอนแบบ แต่พี่จะง่วงเฉพาะตอนไลฟ์แค่นั้นเอง ถึงบอกไงว่าคนอื่นพี่น้องไลฟ์แม่ไลฟ์ตาแข็ง ตาดุใช่ไหม นี่ง่วงนอนอยู่คนเดียวง่วงอะไรนักหนาก็ไม่รู้ อืม ง่วงแล้วแบบพลังครูมาหาว แต่ตอน เธอทักมาเที่ยงคืนตีหนึ่งพี่ตอบไหมไวไหมตอบไวนะ ใครทักมาตอบลูกดวง ลูกดวงทักมาตอบอะไรตอบ บางทีคุยโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์แบบ หมอดูอะเนาะทั้งวันทั้งคืน บางทีลูกดวงใหม่ๆอ่ะแบบ คุยเสร็จก็ไม่ค่อยกล้าทักนะแต่ว่า ถ้าสนิทกันเขาจะจะทักมาเลยโทรมาเลย ทักได้คุยได้ คุยกันแบบ จริงๆมันได้หมดนะ feel เพื่อน feel ที่ปรึกษาแต่ว่าอะไรที่มันเปิดไพ่ต้องสื่อครูบาอาจารย์อันนี้ก็ต้องเสียค่าครู ถามเป็น trick เป็นความรู้ถ้าเกิดว่าเคยดูดวงเคยเป็นลูกดวงกัน ตอบให้ได้อยู่แล้ว ความรู้ทั่วไปถามได้ตอบได้ แต่มีนานมาแล้วนะแบบน้องคนหนึ่งอะ มีมีอยู่คนหนึ่ง อายุก็ยี่สิบกว่าๆตอนนั้น คือเราก็บอกนะว่าไอ้ความรู้ทั่วไปอะถามได้นะเราก็ตอบให้ได้ น้องเขาถามว่าอะไรไหม น้องเขาเป็นสายพญานาคมั้ง หนูมีพญานาคสีอะไรคะ อันนี้ถามเป็นความรู้คือความรู้ที่มันมีประโยชน์ต่อคนคนเดียวอะมันไม่ใช่ มันต้องเป็นความรู้ทั่วไปแต่ถ้าอันนั้นมันความรู้ที่เป็นประโยชน์ของคนคนเดียวมันคือดวงเฉพาะบุคคล อันนี้ต้องเสียค่าครูเพราะทุกคำตอบมีราคาที่ต้องจ่าย บางทีใครทักมาตีสามยังตอบเลยอะ แต่หลับไปแล้วนะ อ่ะใครใครอยาก ถามอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีจะไปแล้วนะ สองทุ่มกว่าละ จะไปหลายรอบแล้วไม่ได้ไปสักทีเนี่ย มีไหม มีไหม แบตจะหมดแล้วด้วย ไม่น่าจะมีเนาะ ก็เจอกันใหม่นะคะ